สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องฉบับผ้ารวยนะคะพี่น้องคะ ค่ะมื้อนี้นะคะมาพบเจอกันนะคะในช่วงนะคะสี่โมงแรกนะคะเนาะของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ค่ะมาพบเจอกันนะคะในคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่พี่น้องแฟนคลับทางช่องรอคอยนะคะ เป็นแนวทางนะคะหวยลาวพัฒนานะคะงวดประจำวันพุธนะคะที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มาในคลิปนี้นะคะเป็นคลิปสรุปนะคะตัวเลขแนวทางนะคะ ทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะค่ะจังใดเฮาก็มาเบิ่งนำกันนะคะ ว่ามีสำนักใดแน่นะคะเนาะน่าติดตามนะคะ ตัวเลขน่าลุ้นนะคะเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะสิได้บ่พลาดข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะคะเนาะ ค่ะพี่น้องคนใดนะคะที่สนใจครีมนะคะหนึ่งชุดนะคะ รวมค่าจัดส่งห้าร้อยบาทนะคะ สำหรับคนที่เป็นสิวนะคะ เป็นฝ้าหน้าบ่ขาวใสนะคะ มีกระจุดด่างดำเนาะพี่น้องเนาะหน้าหมองคล้ำนะคะ ค่ะสนใจก็แอดมาที่เบอร์ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก แปด สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด เก้าเด้อค่ะพี่น้องคะเอาค่ะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะบ่เว้าหลายใหญ่ห้างเนาะพี่น้องเนาะมา เตรียมแคปหน้าจอนำกันเลยนะคะ เป็นแนวทางแรกนะคะ เป็นของพระอาจารย์สายเขมรนะคะเนาะ เป็นแนวทางนะคะ ของพระอาจารย์สายเขมรเนาะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้นะพี่น้อง ชุดสามตัวนะคะ มีสอง สี่หนึ่ง สองสี่หกนะคะ สองเก้าหก สี่สี่หนึ่งนะคะ แล้วก็สี่สี่หก แล้วก็สี่เก้าหกนะคะเนาะ วิ่งนะคะ วิ่งไปที่เก้ากับสี่นะคะ วิ่งเก้ากับสี่เนาะพี่น้องเนาะ วิ่งเก้ากับสี่นะคะ ชุดสองตัวบนล่างนะคะ มีสี่หนึ่งนะคะ สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เก้าสอง เก้าหก เก้าเจ็ดนะคะ ค่ะ ตัวที่พระอาจารย์เน้นก็คือนะคะ ค่ะ ตัวเน้นก็คือสี่หนึ่ง สี่หกนะคะ เก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางตัวเลขของพระอาจารย์สายเขมรนะคะ ลาวพัฒนานะคะเนาะ เอาค่ะมาเบิ้งนะคะ เป็นนะคะ ของปูหนึ่งศูนย์นะคะ อ่าวิ่งบนล่างแปดกับเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ชุดสามตัวให้มาหางเดียวคือหนึ่งแปดเก้านะคะ ชุดสองตัวมีหนึ่งเก้าแปดเก้านะคะ ศูนย์เก้าศูนย์ห้า หนึ่งหกห้าหก แล้วก็หกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะค่ะปูวงกลมเน้นไปที่แปดเก้าแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะสรุปโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ ค่ะอันนี้เป็นของนะคะ เอฟ ซี นะคะจากสายเหนือเนาะค่ะเนาะเป็นลาวพัฒนานะคะ มาจากทางเหนือนะคะงวดที่แล้วแตกบนล่างเด้อพี่น้องเด้อสูตรนี้ของเพิ่นนะคะ แตกบนล่างนะคะงวดที่แล้วนะคะน่าติดตามเนาะพี่น้องลอง พิจารณาเบิ่งนะคะฟันวิ่งมาให้ตัวเดียวค่ะพี่น้องวิ่งบนล่างเก้าเม็ดเดียวนะคะเนาะ ชุดวิ่งเพิ่นมี เก้าสองแปดสี่นะคะเพิ่นจับใส่กันกับซิมีเก้าสองนะคะ เก้าแปดเก้าสี่นะคะเนาะสองแปดสองสี่แปดสี่นะคะ เอาพี่น้องนะคะ แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเป็นแนวทางฝากตอนกันเนาะค่ะเนาะเอาลมกับแห้งพี่น้องนั่งอยู่หน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ลาวพัฒนานะคะ ไปต่อเลยนะคะเป็นของปูโคราชนะคะพี่น้อง ของแนวทางของปูโคราชนะติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะคะ แนวทางของปูโคราชนะคะเนาะ ปูแยกให้เป็นบนล่างพี่น้องเนาะค่ะบนนะคะวิ่งไปที่สามกับสี่นะคะเด่นที่สามนะคะเนาะประกบคู่ให้บนมีห้าสามหกสามเจ็ดสาม ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่นะคะ ปูเน้นไปที่ห้าสามหกสามเจ็ดสามนะคะล่างนะคะเพื่อนวิ่งไปที่เก้าเม็ดเดียวนะคะ วิ่งไปที่เก้าเม็ดเดียวนะคะ กะมีนะคะสามเก้าสี่เก้าห้าเก้านะคะ สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะคะเนาะค่ะล่างเพิ่นเน้นไปที่สามเก้าสี่เก้าห้าเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะสำหรับแนวทางของปู่โคราชนะคะลาวพัฒนานะคะเนาะ ค่ะไปกันต่อนะคะพี่น้องคะ อันนี้นะคะเป็นแนวทางนะคะสายด่วนนะคะเนาะสายด่วนเนาะพี่น้องเนาะเอา แคปหน้าจอไปพิจารณานะคะ แนวทางของพี่คนนี้นะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นลาวนะคะหรือว่าฮานอยนะคะฮานอยเข้าทุกวันแตกทุกวันเด้อพี่น้องเด้อฮานอยนะคะเนาะ อ่าแต่ว่าเจ้าบ่าวบ่ได้ ลงให้พี่น้องนะคะเจ้าบ่าวจะลงในเพจ Facebook นะคะเนาะอ่าผู้ใดมักนะคะสายฮานอยนะคะเนาะ ลงให้ทุกวันนะคะในทางเพจ Facebook ฝากพี่น้องไปกดติดตามให้นำนะคะชบาพารวยนะคะสีใส่หมวกสีเหลืองๆดอกพี่น้องนะคะเนาะเพจนะคะทางแฟนเพจนะคะ Facebook นะคะเนาะ อ่าไปติดตามเบิงนะคะสำหรับแนวทางหวยฮานอยได้ทางช่องนั้นนะคะเนาะ ค่ะอันนี้เป็นวิ่งบนล่างฟันไปที่หกเม็ดเดียวนะคะเนาะ อ่ามีสี่หก สี่สาม หกสามนะคะหกแปด หกศูนย์ หกเก้าแล้วก็หกสองนะคะเนาะ อ่าสำหรับแนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ เอาค่ะต่อนะคะต่อของพี่ยอดนะคะ คนบุรีรัมย์เนาะค่ะเนาะ อ่าพี่ยอดคนบุรีรัมย์นะคะ แนวทางนะคะวิ่งนะคะ เป็นวิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อสี่กับสองนะคะเนาะ เพิ่นให้มาสี่กับสองนะคะ ชุดสามตัวนะคะ มี หกสี่สองหก หกสี่หนึ่งหกสี่สองเก้าสามเจ็ดเก้าแปดสามนะคะ ชุดสองตัวให้มามีสี่หนึ่งนะคะหนึ่งสี่ สี่สองนะคะ สามเจ็ด แปดสี่แล้วก็สี่ห้าเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ แนวทางของ พี่ยอดคนบุรีรัมย์สำหรับลาวพัฒนานะคะเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ พี่น้อง ค่ะต่อไปนะคะ แนวทางนะคะ สุดท้ายนะคะ เป็นของฉบาเองเนาะพี่น้องเนาะเอาเอาไปพิจารณา กันเบิ่งนะพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนานะคะ เป็นแนวทางของฉบาเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่า งวดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ ชุดวินมี หกศูนย์เก้าสี่สาม นะคะ มีหาโตพี่น้องจับวินเองได้นะคะเนาะบ่มักที่ว่า ฉบาจับให้นะคะ พี่น้องสามารถจับเองได้เลยเนาะค่ะเนาะฉบาวิ่งให้ไปที่หกกับเก้านะคะ แล้วฉบามักหกเก้า หกสี่ หกสาม เก้าสี่ เก้าสาม แล้วก็สี่สาม เอาพี่น้องลองพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะเนาะ ค่ะเป็นแนวทางฝากตอนกันนะคะ เพื่อมักเพื่อชอบพ่อจังตามนะคะบ่มักเข้ากับปล่อยผ่านเด้อพี่น้องคะ ค่ะทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะเซียนเพิ่นนะคะ แต่ละเซียนที่เพิ่นให้มานะคะ แนวทางนะคะ หวยลาวพัฒนานะคะ เพิ่นก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางผิดถือกับบ่ว่ากันนะคะ พี่น้องเนาะพี่น้องก็ใส่ดุลพินิจในการรับชมเบิงเพื่อมักเพื่อชอบเฮาจังติดตาม บ่มักเข้ากับปล่อยผ่านนะคะเนาะสรุปนะคะ ทั้งหมดนะคะ เจ็ดสำนักเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดสำนักเข้ากับจังมาลุ้นน้ำกันอีกเนาะพี่น้องว่าสำนักใดสิเขานะคะน่าติดตามต่อนะคะ มาพบเจอกันนะคะ ลุ้นกันหลังแนวทางหวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้องเด้อ เอาค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ขอลาพี่น้องไปก่อนไว้พบเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ